สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER นะครับผมแล้วครับ ทีนี้ผมก็ เราก็เอ้ยไม่ใช่ดิก็วันนี้ก็อยู่ในเกม free fire นะผมเฮ้ยพูดไม่ชัดจริงๆนะขออภัยด้วยนะครับทีนี้ผมก็หลังจากห่างจากไปนานไอ้จากหายไปนานนั่นแน่จากหายไปนานอยู่ในเกม free fire พูดอะไรซ้ำๆเนี่ยผมพูดอะไร เลเมอหน่อย ทีนี้ผมก็มีกิจกรรมใหม่เหมือนจะเป็นเพิ่งจบไปคริสต์มาสเองนะผม นั่นแน่ บางทีผมก็ อันนี้มันจะเป็นเหมือนร้านค้าอาจจะเป็นการซื้อนะผมโอ้เนี่ยสามารถเก็บได้นะผมโอ้เท่จัด โอ้โหมันพุเลยวัตถุฟัด เดี๋ยวดูดิร้านค้ามีอะไรมั่ง คุณผู้ชมดูดีนะครับเอ้ยคุณผู้ชมดูดีนะครับก็คือมีชุดของตัวผู้หญิงมีรถบิ๊กฟุตแล้วก็ snow นะผมมันจะมี snow แล้วก็มีรูปถ่ายนะผมเอ้ยมันจะเป็นรูปเหมือนหิมะนะผม แล้วก็จะมีไอ้พวกคูปอง2อันแล้วก็อันนี้นะผมอันนี้ยังไม่เปิดนะผมอันนี้ เอาละครับผมก็เล่นชุดตัวนี้ที่ได้ชุดไปก็คือชุดคริสต์มาสนะผมไอ้เพิ่งจบไปตอนในวันที่15นะผมนั่นไงจำได้แล้ว อันนี้ผมได้ทรงผมมาไอ้นี่ไม่ใช่คุณพี่ก็พี่โทษคิดว่าเป็นชุดนี้ซะอีกเดี๋ยวดูดิ คุณผู้ชมดูดิครับ นี่เท่ไหมนี่ก็ดูหล่อหน่อยเท่หน่อยอันนี้ผมที่ได้ไปเมื่อกี้นะผมไปดูนะผมได้ท่ามาแต่สิ่งที่ยังไม่ได้นะผมแต่ไม่เป็นไรผมได้ ไอ้นี่ก็จะคือแอร์บอร์ดไอ้ไม่ใช่ดิกระเป๋านั่นไงกระเป๋าแล้วก็กระเป๋าหน่วยราชจราชนที่ได้ไปเมื่อกี้นะผมก็ไม่ได้ผมไม่ได้มารีวิวเลยนะเอาไว้ปีหน้าก็แล้วกัน อันนี้เป็นกระเป๋าเป็นไอ้บูย่านะผมได้ไปแล้วเมื่อกี้กล่องดวงใจมันจะเป็นโอ้โหเหมือนโอ้มันเป็นกระโหลกระเบิดเหมือนซานตาคลอสอยู่นะคุณผู้ชม แล้วก็ไอ้กล่องดวงใจแล้วก็กล่องคอสมาอะไรสักอย่างเป็นกล่องศพนั่นไง อันนี้ผมได้ไอบอร์ดมา3ชิ้นนะผมอันนี้เป็นไอบอร์ดเป็นเหมือนเป็นเทศกาลอะไรสักอย่างแล้วก็ตังเอ้ยเป็นตังแอร์บอร์ดได้แล้วเมื่อกี้แล้วก็ได้นี่ไปนี่ก็คือเหมือนลายไฟโอ้โหไฟลุกเลยนี่มันเป็นไฟลุกแล้วก็ได้ร่มชูชีพหน่วยราชจราชนได้มา3ชิ้นเลยโอ้โหได้ร่มไอ้ร่มชูชีพเหมือน สายโหดที่สุดอันนี้ผมได้ไปนะผมนี่ได้มาแล้วอันนี้ผมทำกิจกรรมเป็นสายมังกรหน่อย อันนี้ผมได้ไปนะเป็นรูปของหน่วยราชจราชนนี่ไงอันนี้ตรานะผมเป็นตราอะไรสักอย่าง แต่ผมก็ไว้
ลองเล่นเกม ผมก็ไม่ได้เล่นนะแค่จะมารีวิวเฉยๆก็พอประมาณนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม